อาหารคำแรกนะคะ ที่เข้าปากคำแรกเป็นอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้ที่ธิดาทานเนาะก็จะมีนี่จ้ะ ผักเนาะเป็นผักนะคะ เป็นผัก เป็นตัวผัก คือมันพูดตรงๆว่าเราไม่ค่อยได้แบบว่า ได้แบบ หาอาหารที่มันแบบว่าเป็นตัวผักจริงๆอ่ะก็กินแหละ กินกลางวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเช้ามันทำไม่ทันอะ <laughs> แล้วอาหารทั่วไปที่เขาขายก็เป็นแต่แบบว่าแป้งๆเยอะเนาะข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาหาทางเลือกอะไรที่มันแบบว่าง่ายสะดวกกับตัวเราด้วยอะค่ะ อุ้ย ฉันเนี่ยจะเป็นอะไรกับ <laughs> นี่ผัก และนี่โปรตีน ตัวโปรตีนของ Merry นะคะโกล โปรตีนตัวนี้นะคะเขาจะมีในเรื่องของนี่ส้มสีเลือดนะคะสารสกัดแล้วก็วิตามิน เกลือแร่กว่าแบบ24ชนิด2ช้อนจัดไปเช้านี้ มื้อนี้ ตอนนี้เขาจะมีแบบว่าตัวคอลลาเจนด้วยนะ ช่วยเรื่องผิวนะคะเป็นโปรตีนที่ช่วยเรื่องผิวด้วย และกลิ่นเขาก็คือกาแฟลาเต้จ้า เป็น coffee latte กลิ่นหอมแบบกาแฟเลยอะ ใส่กับน้ำเย็นมันก็จะกินง่ายขึ้นนะ นี่คือ ฉันว่าใช้แก้วแบบเชฟง่ายกว่า <laughs> ก็ลองซื้อมานะแบบว่าแก้วที่มันปั่นอยู่ข้างในเลย ตรงนี้นี่นะ หอมกาแฟนะจ๊ะ ทำไมถึงกินแบบว่ามีเป็นโปรตีนแล้วก็พวกผักอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าจะ ให้เขาช่วยในเรื่องไม่ทำให้ ค่าของน้ำตาลมันพุ่งอ่ะ <coughs> คือปรับการทานอยู่ค่ะ ละเอียดละ แนะนำว่าใช้เป็นแก้วเชฟ ง่ายกว่า <laughs> มันก็ปั่นได้แหละแต่ว่า เบาๆอ่อนๆนี่โปรตีนดูนี่แล้วอีกผัก VEGGIES BALANCE กินด้วยกันค่ะเรียกเวลา รสชาติดีกินง่ายตัวนี้